สวัสดีค่ะ นักเรียนม สาม นะคะ วันนี้มาพบกับมิสในรูปแบบวิดีโอนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ คำศัพท์นะคะ Visual Element นะคะ ทัศนธาตุ Point จุดค่ะ Line เส้นนะคะ Color สี Space บริเวณว่าง Texture พื้นผิว Value น้ำหนัก Light and Shadow แสงและเงา Shape and Form รูปร่างและรูปทรงนะคะ อ่ะ Spheres นะคะ ก็คือระยะนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ฝากนักเรียนนะคะ ได้ทบทวนแล้วก็จำคำศัพท์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปใช้ในต่อคาบต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นคลิปนะคะ สอนเรื่องการลงแสงเงาหรือว่าลงน้ำหนักนะคะ อ่า ดูนะคะนักเรียนก่อนอื่นนะคะ เราต้องสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะคะ อ่า นักเรียนก็ต้องสร้างวงกลมด้วยการเกลาข้างๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมแสงและเงานะคะ เติมเส้นน้ำหนักลงไปนะคะ เมื่อเราเห็นวัตถุนะคะ ว่ามีน้ำหนักนะ มีน้ำหนัก ความดำหรือความมืดเนี่ย ที่มัน แสงถ้ามันตกกระทบใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งของวัตถุเนี่ย ก็จะเกิดเงามืดใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีลักษณะเหมือนกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าแสงเนี่ยกระทบกับวัตถุสิ่งใดนะ อีกฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเกิดเงามืดทันทีตามนี้นะคะนักเรียนเราค่อยๆเติมความดำของความมืดลงไปนะคะ ก็คือเราเติมน้ำหนักมือที่ดินสอของเรานะคะ ส่วนบริเวณแสงนะคะ เราจะใช้วิธีการลดค่าของน้ำหนักลง หรือไม่ก็ให้นะ ให้เป็นการเว้นก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คือมิตรได้กลับมาทบทวนให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำตามนะคะ ทำตามได้อย่างเขาเรียกว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ก็คือค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไป ค่อยๆแกะนะคะ สำหรับแสงกระทบนะ แสงกระทบที่เป็นกระทบขึ้นไปนะ ที่เราเห็นนะคะ เราจะต้องใช้นะ ถ้าเราใช้ยางลบลบเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะสามารถที่จะ ทำได้นะคะสำหรับวงกลมนี้เสร็จไปแล้วนะคะ เรามาดูสี่เหลี่ยมกันบ้างนะคะ ลักษณะการทอดของ เงาเนี่ยเหมือนกันนะคะ ฝั่งหนึ่งที่มันเป็นวัด ฝั่งหนึ่งที่มันรับแสงไม่ได้นะ ไม่ได้โดนแสงเนี่ย มันก็จะมีเงามืดใช่ไหมคะ นักเรียนก็ ทำนะคะ ก็คือเราก็ลงน้ำหนักนะ ในส่วนที่นะ แสงนะกระทบเท่าไหร่ เราก็ลงน้ำหนักได้เท่านั้นนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ มันจะไม่มีแสงที่กระทบอะไรมากนะคะ เราก็จะลงที่เบาก่อนนะคะ สำหรับลายเส้นนะคะ ก็คือเส้นจะไขว้แล้วก็ตัดกันไปตัดกันมานะ เส้นก็จะมีลักษณะไขว้กันไป แล้วก็สลับกันไปนะ สลับกันมานะคะ ค่อยๆฝนไปนะคะ เราจะใช้วิธีการนะคะ วิธีที่ลากเส้นเป็นเส้นเหมือน เป็นเส้นผมนะคะ แบบนี้ เราจะค่อยเติมนะ น้ำหนักลงไปเรื่อยๆนะ น้ำหนักลงไปเรื่อยๆนะ หลังจากนั้นก็เติมที่เงากระทบนะคะ จะเห็นได้ว่า <laughs> เงานะคะ เงาที่ตกทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ มิได้อธิบายไปใน ข้างต้นแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนสามารถพอสหรือหยุดดูได้นะคะ ว่าเขาลงยังไง การลงเส้นไม่ได้ยากนะคะ ลงน้ำหนักทีละนิดนะคะ การเว้น แสงนะคะ ให้เกิดมิติหรือว่าให้เกิด ความเหมือนจริงนะคะ คือ เราไม่ต้องใช้น้ำหนักมือแรงมากนะคะ คือค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ แต่ว่าน้ำหนักมือเราจะต้องไม่เท่ากันนะคะ ยิ่งตรงไหนที่เป็นวัตถุที่นะกระทบนะ หรือไม่เห็นแสง ไม่มีแสงเกิดขึ้น เราจะต้องยิ่งลงน้ำหนักให้เข้มมากขึ้นนะคะ อ่ะค่ะ งานมันถึงจะเกิดเป็นมิติแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนดูไปก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูไปนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็วนกลับมาดูเหมือนเดิมได้นะคะ จะมีสองแบบนะคะ ก็คือรูปทรงรูปทรงกลมนะคะ กับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ได้ยากนะคะ ไม่ได้ยากนะคะ ถ้าอย่างเช่นเงากระทบนะคะ เราก็จะสามารถใช้เทคนิคด้วยการใช้ยางลบลบก็ได้นะคะ แบบนี้เลย อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะสำหรับวงกลมนะคะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ รูปร่างสี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกัน กับวงกลมนะคะ เราจะ ลงเส้นไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างวงกลมเนี่ย เราจะลงแบบสลับไปสลับมานะคะ เพื่อให้รูปทรงมันเป็นเหมือนกับมิติที่มันเป็นวงกลมนะคะ แต่ถ้ามันเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ เราจะลง ไขว้กัน นะ ไขว้กัน หรือไม่ก็เป็นเส้นนะ เส้นตรงหากันนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆลงคล้ายๆเส้นผมนะคะ ทับถมกันไปนะคะ เราก็จะมองเห็น ถ้าวัตถุนะ ตกแสงอยู่ตรงไหน เงาอยู่ตรงไหนนะ คือเหมือนกับเราก๊อป ก๊อปรูปแบบนะ สำหรับนักเรียนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ หรือว่ายังทำไม่ได้นะคะ ก็ดูคลิปนะ วนไปก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นพื้นฐานนะคะ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดนะ ต่อยอดในการวาดภาพอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักหรือว่าเราลงแสงเงาเป็นเนี่ย อ่า อย่างอื่นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ถ้ามันเป็นวัตถุอื่นก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราก็เห็นวัตถุต่างๆเนี่ยมันเป็นรูปร่างเรขาคณิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคือมันก็จะมีเรื่องของเส้นและรูปร่างมาเกี่ยวนะ อันนี้มันเป็นเรขาคณิตใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองทะลุออกไปว่ามันเป็นมันมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะ เป็นโค้ง เป็นเว้า เป็นแหว่งอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อันนี้เงาก็มาแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ